น่าอิจฉาประเทศไทยเนาะที่มีแบบนี้ ประเทศเราได้แค่คิดแต่ยังไม่มีอะไรเลย ติดตามฟังคอมเมนต์เพื่อนบ้านอาเซียนเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน ระบบราง รถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครของประเทศไทย ที่หลายประเทศในอาเซียนยังไม่มีแบบนี้ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องจ่า TNS เช่นเคย ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือนราคาเพียง หกสิบเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย หรือ YouTube Premium รายปีเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max โฟร์เค ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก สนใจสมัคร แอดไลน์ที่ ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือกดที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลย สำหรับในคลิปนี้นะครับ แอดมินมีเรื่องราวคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับ ที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน ระบบรางในกรุงเทพมหานคร เกี่ยวกับรถไฟฟ้านั่นแหละครับ ทั้ง BTS และ เอ็ม อาร์ ที ซึ่งในปัจจุบันนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนั้น ณ ปัจจุบันปี หกแปด เนี่ย มีหลักๆเลยทั้งหมด สิบ สาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายสีเขียวอ่อน สายสีเขียวเข้ม สายสีน้ำเงินบางซื่อไปหัวลำโพง สายสีน้ำเงินสถานีหัวลำโพงไปหลักสอง รถไฟสายสีม่วงนะครับ เตาปูนไปบางไผ่ รถไฟฟ้าสีเหลือง รถไฟฟ้าสายสีชมพู รถไฟฟ้าสายสีทอง รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์และรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้ม สีแดงอ่อน สถานีกลางบางซื่อ รังสิต และตลิ่งชัน และเส้นทางที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ คือรถไฟฟ้าสายสีชมพู ส่วนต่อขยาย สถานีศรีรัตน์ไปจนถึงทะเลสาบเมืองทองธานี และรถไฟฟ้าสายสีส้ม รวมไปถึงรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูน ราชบุรณะ ข้อมูลการอัปเดตเส้นทางรถไฟปี หกแปด จาก เอ พี Thailand เอาละครับ เพราะเหตุนี้แหละครับที่ทำให้เพื่อนบ้านอาเซียนนั้น ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบรางระบบโครงสร้างพื้นฐานของรถไฟในกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองหลวงนะครับ บางคนก็อาจจะเอามาเทียบกับเมืองหลวงของตน เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์นั้นไปพร้อมๆกันครับ มุมมองแรกนะครับบอกว่า ฉันมาจากฟิลิปปินส์นะ มาเที่ยวกรุงเทพแล้วรู้สึกตกใจเลย รถไฟฟ้าทันสมัยกว่าที่คิดมาก มันสะอาด มีแอร์ เย็นสบาย คนใช้กันเยอะเลย มุมมองต่อมานะครับกล่าวสั้นๆว่า ไทยนั้นเป็นประเทศที่เจ๋งมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ของเราเพิ่งจะเริ่มพูดถึงรถไฟนั่นเอง แต่ของไทยนั้นวิ่งกันเป็นเครือข่ายแล้ว เจ๋งมากจริงๆ มุมมองต่อมาครับ น่าอิจฉาประเทศไทยสุดๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า กรุงเทพคือเมืองที่ใช้รถไฟฟ้าได้ง่าย ไม่หลงไม่สับสน เดินทางสะดวกสบาย เหมาะกับการท่องเที่ยวอย่างเรามาก มุมมองต่อมานะครับ บ้านเรายังต้องนั่งรถเมล์เก่าๆอยู่เลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ระบบรถไฟฟ้าของประเทศไทยนั้นเป็นต้นแบบที่ดีมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประเทศเพื่อนบ้าน ถึงมองว่าไทยไปไกลกว่ามาก ที่เวียงจันทร์ของเราแทบไม่มีอะไรเลย ถนนก็ยังเป็นดินแดง เมื่อฉันมากรุงเทพครั้งแรกเนี่ยฉันรู้สึกตกใจมากๆ ตกใจแทบจะร้องไห้ เพราะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน มุมมองต่อมานะครับ หวังว่าเราจะมีแบบนี้เหมือนกับประเทศไทยสักครั้งนะ มุมมองต่อมาครับบอกว่า ตอนนั่งรถไฟฟ้าไทยครั้งแรกนั้น รู้สึกเหมือนกับอยู่บนประเทศที่พัฒนาแล้ว ไม่ต่างจากญี่ปุ่นเลย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ยอมรับเลยว่าไทยล้ำหน้ากว่าเราไปมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ การพัฒนาประเทศของไทยนั้น โครงสร้างพื้นฐานของเขาไปไกลกว่าเราหลายสิบปีเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ฉันมาจากลาวยังต้องพึ่งรถสองแถวในเวียงจันทร์อยู่เลย แต่ในไทยมีทั้ง เอ็ม อาร์ ที และ บี ที เอส วิ่งกันทั่วเมือง สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยมีรถไฟฟ้าหลายเส้นมาก แต่ถ้าคุณจะเห็นแบบนี้จะสามารถเห็นได้ที่จาการ์ตาและกัวลาลัมเปอร์ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ในคำพูดที่ว่าเวียดนามจะแซงประเทศไทย ฉันมองว่ามันค่อนข้างไกล เพราะระบบโครงสร้างพื้นฐานของไทยนั้นทำได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศเราก็อยากมีแบบนี้บ้าง มุมมองต่อมาบอกว่า ดูจากโครงสร้างพื้นฐานของรถไฟฟ้าไทยแล้ว มันคือการลงทุนที่คิดถึงอนาคตจริงๆ ไม่ใช่แค่การสร้างเอาไว้ดู มุมมองต่อมานะครับ รถไฟฟ้าไทยเหมือนในญี่ปุ่นเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ระบบของไทยใช้งานได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้แอปในการซื้อตั๋วหรือข้อมูลเวลาเดินรถ เข้าใจง่ายสะดวกสบายสุดๆ มุมมองต่อมานะครับ บ้านเรายังไม่มีอะไรแบบนี้ แม้แต่เมืองหลวงก็ยังมีแต่รถสองแถว มุมมองต่อมานะครับ การไปเที่ยวกรุงเทพนั้นคือประสบการณ์ที่ดีจริงๆ เพราะรถไฟฟ้าให้เดินทางสะดวกสบาย ไม่ต้องง้อแท็กซี่ หรือกลัวโดนโกง คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า อยากให้เมืองหลวงของเราทันสมัยแบบกรุงเทพบ้าง ไม่รู้ว่าจะอีกกี่สิบปี กี่ร้อยปี มุมมองต่อมานะครับ ของอินโดนีเซียเพิ่งมี เอ็ม อาร์ ที ไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน แต่ของไทยมีมานานแล้ว ทั้งใต้ดินและบนดิน มันสะดวกมากๆ ฉันเป็นชาวอินโดนีเซียเอง ก็ยังคิดว่ากรุงเทพนั้นเจริญมาก มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ยอมใจในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของเขาจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ รถไฟฟ้าไทยไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของผู้คนที่นั่น ทุกคนเดินทางด้วยรถไฟฟ้า ไม่ต้องพึ่งรถเมล์ ไม่ต้องมีรถสองแถวเหมือนกับเรา มุมมองต่อมานะครับ เมืองไทยถือว่าเป็นเมืองที่ล้ำหน้ามาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกเราชาวพม่านั้นอยากให้ย่างกุ้งหรือเนปิดอร์มีระบบแบบนี้บ้างนะ ผู้คนจะได้เดินทางสะดวกสบายขึ้น แต่ด้วยสงครามกลางเมือง ไม่รู้ว่าอะไรเกิดกับพม่า ถึงได้ย่ำแย่ขนาดนี้ มุมมองต่อมานะครับ รถไฟฟ้าในกรุงเทพนั้นคือดีมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมนั่งจากสนามบินเข้าที่เมืองด้วย Airport Link ครั้งแรก รู้สึกเลยว่าไทยนั้นให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวจริงๆ มันสะดวกสบายเหมาะแก่การเดินทาง มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ประเทศของเรานั้นเพิ่งมีแค่แผน ยังไม่รู้จะเริ่มเมื่อไหร่เลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เห็นไทยพัฒนาแบบนี้แล้ว ก็หวังว่าอีกไม่นานเมืองอื่นๆในอาเซียนจะได้มีโอกาสตามทันไทยบ้าง มุมมองสุดท้ายนะครับบอกว่า รถไฟฟ้าไทยนั้นเป็นความภาคภูมิใจของอาเซียนของเรา ถ้าพูดถึงความเจริญในอาเซียนคงคิดถึงไม่กี่เมือง ฉันจะนึกถึงสิงคโปร์ กรุงเทพ กัวลาลัมเปอร์ และจาการ์ตา ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับ ที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน รถไฟทั้ง เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะครับ รถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าพยายามแยกออกไปในปริมณฑลให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มีเส้นที่กำลังก่อสร้างด้วย ซึ่งอย่างที่หลายคนรู้ดีนะครับว่าความเจริญความล้ำหน้าเนี่ยมันกระจุกอยู่แค่ในกรุงเทพนะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถไฟที่ระบบรางที่ทำให้ผู้คนในในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ มีการใช้ การเดินทางมีการใช้ระบบรางในการเดินทางเนี่ย ได้อย่างสะดวกสบาย และมีประชากรที่มากนะครับ สาเหตุที่ไม่มีรถไฟฟ้าแบบนี้ในเมืองใหญ่ๆ อย่าง ขอนแก่น อย่างเชียงใหม่ อย่างโคราช หรือสงขลานะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าประชากรนั้นยังคงไม่มากพอ ถ้าสร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็น รางรถไฟที่ร้างหรืออะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองแชร์ความคิดเห็นนี้ กับแอดมินได้นะครับ มันก็จะมีเหตุปัจจัยหลายอย่างนะครับ ว่าทำไมถึงไม่สร้าง รถไฟแบบนี้ทำไมถึงกระจุกตัวแค่ ทำไมถึงกระจุกตัวแค่ในกรุงเทพ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมแอดมิน JA TNS นะครับก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ